ต้องซูมซะแล้ว อาเล็กธีรเดชแอบถ่ายโบว์เมลดา แฟนคลับแซวขอภาพคู่ด่วน เก็บตกความน่ารักส่งตรงมาจากเชียงรายค่ะ เมื่อสาวฮอตโบว์เมลดา ขึ้นเหนือไปเที่ยวกับครอบครัวที่จังหวัดเชียงราย แต่ก็ไม่วายเจอสงสัยว่ามีหนุ่มคนสนิทอย่างอาเล็กธีรเดชตามไปด้วยหรือเปล่าแต่งานนี้ไม่ต้องเดาไม่ต้องมโนกันละค่ะ เพราะหนุ่มอาเล็กเพิ่งลงรูปใหม่ใน ไอ จี เป็นรูปคาเฟ่ที่เดียวกันเป๊ะกับที่สาวโบและครอบครัวไปเลยค่ะ เล่นเอาต้องซูมกันเลยทีเดียว ว่าคนในรูปใช่สาวโบหรือเปล่า นี่ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าแม้แอบถ่ายหญิงสักไกลเลย ไม่แอบถ่ายดี ขอภาพคู่หน่อย ผู้หญิงในวิวใช่โบไหมนะ อีอีวิวเดียวกันเลย แซวแซวถ่ายไกลเกิน นางแบบออกจะสวยขนาดนั้น เป็นภาพธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ แค่นี้ก็ยิ้มตามแล้วค่ะ ขอรูปคู่ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย